สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นประทัดกันที่ทุ่งนาอีกตามเช่นเคยนะครับบรรยากาศแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะมีประทัดแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม วันนี้พี่กายได้ซื้อเจ้าประทัดนี่มาครับผมมันก็คือกระต่ายเต้นนะฮะก็คือตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นไข่จีจ๊าดก็คือเรียกอีกอย่างนึงก็คือไข่มังกรนั่นแหละ โอเคถ้าใครพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่กายพาไปเล่นกันเดี๋ยววันนี้เราจะเอามา วี เอส กระป๋องนะครับดูชัดๆครับมันจะเป็นอย่างนี้ โคตรสวยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเอาไป วี เอส กันไป let's go โอเคครับแล้วเราก็มาจะมาเล่นรถถังกันเดี๋ยวพี่กายจะเอามันไว้บนนี้นะครับแล้วก็จะจุดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็บอกมันจะยิงไปทางนี้นะครับผมคอยดูคอยดูจุดแล้วพี่กายก็จะถือไว้นะพี่กายคิดว่ามันไม่อันตรายนะ ปืนปืนปืนดูดิ โอ้โห รถถังนะครับไป let's go จุดจุดแล้วเอาถืออย่างนี้เลยนะทุกคน ดูจับตาดูนะครับ เอาติดแล้วทุกคนดูมันจะยิงไปทางไหน เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  อ้าวเฮ้ยกระโดดลงไปแล้ว โอ้โห รถถังนะครับเมื่อกี้ หมดไวมากยิงประมาณสิบนัดนะ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดไปเลยนะครับ ดูกระบอกมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน โอเคต่อไปครับ ต่อไปเอาอะไรดีนะยากุซ่าเดี๋ยวเราไปดูยากุซ่าต่อ ยากุซ่าอยู่ไหน นี่ยากุซ่ามาแล้วฮะ ตัวนี้จะเป็นกล่องเจ็ดสิบเก้านะครับยากุซ่าเห็นไหมกล่องแดงๆนี่นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะกล่องนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะก่อนแล้วเราก็จะไปเล่นก่อน ปีใหม่จบไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเล่นกันประทัดแบบไม่รุนแรงนะครับเพราะว่าเราเล่นรุนแรงไปแล้ว ยากุซ่าจะเป็นตัวนี้ครับผม โอ้ย ล่วงล่วง อ่ายากุซ่ากล่องจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เอ้ยนี่เห็นยัง เออ แท่งของเขาจะเป็นอย่างนี้ เหลืองๆแบบนี้นะคิดว่าเคยเล่นแหละ โอเคถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปจุดกันเลยครับ อ่าพี่กายจะจุดทั้งหมดสี่นัดนะครับจุดแล้วก็จะโยนไปข้างหลังนะ ไปชมกันไปชมกัน นี่นะ หนึ่งสองสาม ไป ดู โอ้เสียงใช้ได้เลยนะทุกคนอย่างนี้เลย เยี่ยมเลยนะ โอเค คิดว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าเจ้าประทัด หมุน เจ้าประทัดหมุน กับเจ้าประทัด ไข่มังกร ถ้ามัน วี เอส กันมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผม เราก็จะใส่ไข่มังกร ไปข้างในนี้นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอากระป๋องนะครับ มาใส่เจ้าประทัดไข่มังกรกับ กับอะไรดี ไข่มังกรกับประทัดหมุนนะครับผม ประทัดหมุนของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีไส้ในอยู่ข้างในนะฮะ เราก็จะเทลงไปแบบนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม จะเทไปสักสองกล่องทุกคน อ่า ประมาณนี้เลย ต่อไปครับ เราก็จะเอาไข่มังกรนี่ใส่ลงไปนะ โอ้ แกะใส่ลงไปเลย เห็นไหมครับ ทุกคนมองเห็นไหม เห็นแหละ นี่นะ ใส่ไปเลยครับ อืม เฮ้ย กระเด็นร่วงหมดละ โอเค ใส่ไปทั้งหมดห้าถุงแล้วครับผม โอเค พอเราใส่ไปครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ครับ เป็นอย่างนี้เลย โอเค ถ้าเราพร้อมแล้ว เราจะลองปิดฝาไหม ทุกคนว่าปิดฝาโอเคไหม แต่ถ้าไม่ปิดฝาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่กายกลับกล้องเพื่อจะดู เวลามันหมุนนะครับผม โอเค จะขอแบ่งไข่มังกรมาไว้ในนี้อันนึง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจุดประทัดหมุนกันก่อนนะ ไป โอเคครับ พอเรากลับกล้องมานะครับ มันก็จะเป็นสไตล์นี้เลยครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ มันจะอยู่ในกระป๋องแบบนี้นะ อ่า เราก็จะอยู่ไกลๆมันนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้นะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วไปจุดกัน ดู ถอยถอยล่วงลงไปแล้วครับ เอ้ย ดูดู โอ้ย โคตรสวย โอ้โห โคตรแหลมเลยทุกคน โอ้โห ไฟยังลุกโชนอยู่เลยนะ โอ้โห เป็นยังไงครับ เละเป็นโจ๊ก โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน slow motion กันอีกหนึ่งรอบครับผม ไปดู ถอยถอยล่วงลงไปแล้วครับ
ถอยถอย ร่วงลงไปแล้วครับ เอ้ยดูดู
โอ้ยโคตรสวย นี่โคตรแหลมเลยทุกคน ไงกันบ้างครับผมโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าประทัดไข่มังกรกันบ้างนะครับนี่ก็คือหน้าตาและเศษซากของมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ หมดแล้วนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ let's go เมื่อกี้ประทัดหมุนนะครับก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเจ้าไข่มังกรเนี่ยพี่กายก็คิดว่ามันน่าจะแรงเหมือนกันแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ นี่เลยบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับไปดูใกล้ๆ เออลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน โอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่กายพาไปกลับกล้องครับ กล้องเป็นที่เรียบร้อยครับผมหน้าตาก็จะออกมาสละสวยแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการ ทำเหมือนเมื่อกี้ อ่าเราก็จะมาแบบนี้นะครับ โอเค พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับชมกันต่อเลยครับผม จุดแล้วถอยออกไกลๆนะครับ ติดแล้วทุกคนดูดู โอ้โห โคตรสวย ดูไปดูไปดู ไข่มังกรโคตรแรง ตรงนี้เป็นไข่อะไรดำปีเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน slow motion กันอีกหนึ่งรอบครับผม ติดแล้วทุกคนดูดู โอ้โห โคตรสวย ดูไปดูไปดู ไข่มังกรโคตรแรงครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าประทัดไข่มังกรนะทุกคน โหติดกับขอนไม้ไปเลยเดี๋ยวให้ดูดู ดำปีนะครับใครที่กำลังอยากเล่นตัวนี้อยู่ก็เล่นได้นะครับเล่นอย่างถูกวิธีนะครับผมก็ คลิปพี่กายมีอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับผมใครที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากก็ยินดีกับผู้โชคดีปีใหม่ที่ได้ดอกไม้ไฟหรือประทัดจากพี่กายไปนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ให้ด้วยใจนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้พี่กายก็ทำคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับกลัวน้องๆจะเบื่อกัน เดี๋ยววันหลังถ้าพี่กายทำคลิปยาวๆเดี๋ยวน้องๆก็ติดตามกันไว้นะครับโอเคพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พี่กายก็ บ๊ายบายครับ